สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวกินข้าวค่ะ เป็นน้องแมวที่อยู่หลังบ้านนะคะ หลังบ้านครูพันธ์เนี่ยค่ะ ครูพันธ์ก็เลี้ยงดูกับครูวรัญยูทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้คือเป็นอาหารที่น้องแมวชื่นชอบมากก็คือ ข้าวสวยร้อนๆคลุกกับปลาทูค่ะปลาทูนึ่งค่ะ สับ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 แล้วก็คลุกให้ละเอียด คลุกให้อร่อยอร่อยอู้น่ารักจังเลยแมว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  ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะนี่ค่ะ
อยู่ในตะกร้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ยังไม่มาอีก3ตัวค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กินเยอะๆนะลูกนะ กินให้หมดเลยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ น้องแมวแสนสวยค่ะ สีน้ำตาลจะมี6ตัว สีดำมี6ตัวค่ะ เป็น12 13กับ11 2 3 4 5 6สีดำมาครบแล้วค่ะ สีน้ำตาล1 2 3 4ยังไม่ครบค่ะ สีน้ำตาลหายไป2ตัวค่ะ ยังมาไม่ครบค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ มาดูน้องแมวกินข้าวค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ